สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องทัวร์ครัวคนดอยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่เพื่อนนะครับผมเดินทางไปยังอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเลยอำเภอปายไปโน่นนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับผม รอบนี้นะครับผมได้ เดินทางนะครับมีการเดินทางไปขายของนะครับผมที่ดอยไตแลงนะครับผมที่รัชฉานนะครับผม เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับเราจะไปขายกันทั้งหมด4 วัน 4 คืนนะครับผม และวันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ อำเภอแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปางมะผ้านะครับผม ตอนนี้เรากำลังออกจากแม่สายนะครับตอนนี้อยู่สี่แยกเบิร์ดอยู่นะครับตอนนี้ บ่ายโมง 55 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามดูนะครับผมว่าเราจะถึงนู่นกี่โมง โอเคพร้อมแล้ว let's go ปิดเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงอย่างอำเภอท่าตอนนะครับเพิ่งข้ามสะพาน อำเภอท่าตอนมาเมื่อกี้นะครับผม โอ้อันนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับเราอำเภอท่าตอนนะครับ และต่อจากนี้เราก็จะเข้าสู่อำเภอฝางนะครับฝางแม่อายนะครับผมแล้วจะเข้าสู่อำเภอ เชียงดาวนะครับผม แล้วก็แม่มาลัยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเดินทางกันไปยาวๆนะครับ โอเคนะครับและตอนนี้นะครับเราก็ถึงยัง ตัวอำเภอเมืองฝางกันแล้วนะครับตอนนี้ติดไฟแดงนะครับ ผ่านมาตะกี้นะครับมีงานลิ้นจี่กันด้วยนะครับสินค้าโอท็อปราคาถูกนะครับผม
โอ้ยตอนนี้บ่าย 3กว่าแล้วครับบ่าย 3:41 นาทีนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึงอำเภอฝางนะครับ ตอนนี้เราใช้ทำความเร็วไม่ได้นะครับรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลยได้ค่อยๆค่อนข้างที่จะค่อยๆมาครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดฝางนะครับใช่ไหมตลาดสดฝางหรือติดกับสถานีขนส่งฝาง นี่ตรงนี้ครับปั๊มปตทฝางนะครับ นี่เราถึงอำเภอเมืองฝางแล้วอันนี้ก็เป็นตลาดสดนะครับตลาดสดซึ่งมีบขสอยู่ข้างในด้วยนะครับผม เราจะถึงกันกี่โมงเนาะป่านนี้แล้วยังไม่ทะลุเชียงดาวเลยนะครับ เราต้องขึ้นเขาห้วยน้ำดังอีกนะครับก่อนจะไปทะลุอำเภอปายนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นไปเลี้ยวไปยังทางอำเภอแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อที่จะไปยังอำเภอปางมะผ้านะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็เลยอำเภอชัยปราการมาแล้วนะครับนี่เรากำลังถึงปราสาทฮิโนกินะครับผมนี่เสาธงแดงเลยนะครับปราสาทฮิโนกินะครับ ต่อไปนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงดาวนะครับ เนี่ยตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงดาวนะครับผม ตอนนี้ถึงแยกได้ถึงแยกเวียงแหงแล้วมั้งใช่ไหมแยกเรือไปอำเภอหัวหินใช่ปะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่นะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงแยกที่จะเลี้ยวไปยังอำเภอปายแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าตลาดสด ตลาดสดวัดสันประสักนะครับ แม่มาลัยนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไปยังอำเภอปายนะครับ อีก102กิโลนะครับ ขับขึ้นเขานะครับห้วยน้ำดังนะครับผม ตอนนี้ก็5:41 นาทีแล้วนะครับ โอ้น่าจะถึงประมาณทุ่มนึงแล้วครับผมทุ่มครึ่งกับ2 ทุ่มนะครับผมถึงปายนะครับ
โอเคนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ถึงหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่ม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูเวลา 1 ทุ่ม 3 นาทีนะครับ ยังไม่มืดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางหุบเขากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับป้ายอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เราก็ถึงที่สะพานประวัติศาสตร์ไปนะครับ ผมเรามาถึงค่ำหน่อยนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับ ก็มีน้องหมานะครับ ผมเป็นไกด์พาทัวร์เลยครับพาทัวร์เลย ลองดูนะครับ วันนี้เรามาถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวขากลับนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะถ่ายบรรยากาศ ช่วงกลางวันให้ดูนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานแม่น้ำปายนะครับ ผม นี่ครับ อำเภอปายนะครับ ผมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สะพานประวัติศาสตร์นะครับ โหตรงนี้ก็มีไฟนะครับ เปิดไฟให้สวยงามครับ เรามากันช่วงนี้ก็เงียบกริบไม่มีผู้มีคนเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมแวะอยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อเลยแล้วเรามาลุ้นกันนะครับผมคืนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะ แวะพักที่ ปายหรือว่าเราจะไปนอนที่อำเภอปางมะผ้านะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับเราได้ห้องแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนนะครับผม แล้วเข้าไปปาย ไปดูกาดกัน โอเคนะครับถึงห้องแล้วนะครับห้องเบอร์1นี่เลย ไหนเปิดไฟไหนไม่เปิด อ๋อ ปิดประตูด้วยยุงเข้านี่ไงห้องน้ำ โอ้โห เนี่ยครับอันนี้ห้องราคา300 บาทนะครับ ให้ด้วยนะครับ อบอ้าวๆหน่อยนะครับก็โอเคก็นอนได้นะครับพักผ่อนแค่คืนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ดูที่ ถนนคนเดินปายกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถนนคนเดินปายนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่สี่แยกปายนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ถนน คนเดินนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินเที่ยวลอดดูถนนคนเดินนะครับว่า มีอะไรสวยๆของอะไรอร่อยอร่อยอร่อยน่ากินบ้างนะครับผม ร้านนี้ที่เคยมาซื้อของนะครับ ฝรั่ง อันนี้โปสการ์ด นี่แหละครับถนนคนเดินไป อันนี้ก็เป็นร้านนั่งกินแบบชิลๆนะครับ ฮะ เหมือนเป็นนักท่องเที่ยว โอ้อันนี้ลาย สวย โอ้ เอซี อันนี้ก็จะเป็นป้ายจักรยาน เข้าสู่ที่ชุมชน เที่ยว เป็นของกินหรือเปล่า โอ้ของกิน ลุงก็แบบชำนาญมากเลย professional นะ professional เลย ก็จะเป็นร้านนั่งกินชิลๆนะครับผม ของฝั่งทางก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่มากัน แล้วนะ ก็จะมีพวกแว่นตานะครับเสื้อผ้า เดินค้า เราเดินกันไปไม่สุดนะครับเดินกันไปแค่ไปครึ่งเดียวนะครับก็ต้องเดินกลับแล้วนะครับไกลมากนะครับ ถนนเส้นนี้ยาวมากเลยนะครับ นี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของถนนคนเดินอำเภอปายนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อย หนาวเท่าไหร่นะเป็นช่วงฤดูฝน
C'est bien. Tu le même mood? Ah non, c'est.
คาเฟ่กาแฟ
Not
อันนี้จะเป็นจักรยานนะครับให้เช่านะครับผม เอามา คือนักที่ไม่รู้นะเป็นอำเภอปายกิโล โอเคนะครับ ร้านนี้สวยนะครับชุดสวย คนก็จะค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะครับ เป็นช่วง low season นะครับช่วงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการกลับไปยังที่รถนะครับ แล้วก็ เดินทางกลับที่พักกันนะครับ เดี๋ยวแวะซื้อกับข้าวซื้ออาหารเครื่องดื่มแล้วก็เราก็จะกลับที่พักกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปยังอำเภอปางมะผ้านะครับ แล้วคอยติดตามนะครับ ผมว่า จะมีเหตุการณ์อะไรที่ลุ้นระทึกน่าเร้าใจกัน บ้างนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับผม ตี 5:57 นาทีนะครับ ผมก็ได้ทำการตื่นล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะครับจะเตรียมตัวกำลังขนของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เรานัดกับทีมงานไว้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ทีมงานก็กำลังเดินทางมาแล้วนะครับ ผมเลย เขาห้วยน้ำดังมาแล้วนะครับ น่าจะใกล้ถึงอำเภอปายแล้ว เดี๋ยว เราจะ ออกเดินทางนะครับ ล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะไปแวะกันนะครับผมที่ ดอยกิวลมนะครับผมเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ดักรอทีมงานอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวรอกันอยู่ตรงนี้ถ้าทีมงานมาเดี๋ยว ถ้าเขาไม่พาแวะเราจะไม่ได้แวะเที่ยวเก็บบรรยากาศให้พี่เพื่อนทุกคนได้ดูกันนะครับ วันนี้เช้าวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันที่ 18 กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นวันที่เรานะครับต้องเดินทาง นะครับผมข้ามไปยังดอยตะแลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่อำเภอปางมะผ้าก่อนเลยนะครับ โอเคพร้อมแล้วไปกันเลย
โอเคนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้ออกเดินทางนะครับจากห้องพักนะครับแยกไปยังอำเภอบางมะผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีก 45 กิโลนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ อันนี้เป็นเขา 6 นาทีนะครับ เราออกเดินทางรอถึงแล้วนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ ไปอำเภอ บางมะผ้านะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับของการเดินทางนะครับ ที่จะไปยังดอยไตแรงนะครับเราก็จะเดินวันนี้เราก็จะเดินทางไปรับหนังสือเดินทางนะครับ ที่อำเภอบางมะผ้าแล้วก็เดินทางไปยัง บ้านจาโปนะครับ บ้านปางคามนะครับ ถึงจะข้ามไปยังชายแดนนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับว่าทางจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับตรงนี้วิวสวยนะครับ นี่เราก่อนจะถึง จุดชมวิวนะครับดอยกิ่วลมนะครับผมนี่ก็จะเป็นถนนช่วง ขึ้นเขานะครับถนนก็จะคดเคี้ยวนะครับ ก็เป็นถนนสองเลนนะครับรถสวนกันนะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับโอ้นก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 โอ้ย ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงดอยกิ่วลมกันแล้วนะครับ ตอนนี้6:25 นนะครับ6 โมงเช้านะครับอากาศก็แจ่มใสนะครับผมเปิดกระจกขับรถได้เลยนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงดอยกิ่วลมนะครับ จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ แวะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ นี่นะครับผม จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อยู่อำเภอปางมะผ้าก็จะมี ถ้ำผาแมนนะครับถ้ำลอดนะครับถ้ำแม่ละนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับผม นี่อันนี้น้องหมามาต้อนรับนะครับ อันนี้ดอยกิ่วร้องขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับผม ฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นนะครับ 6:37 นนะครับ กับบรรยากาศที่ดอยกิ่วลมนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ที่ดอยกิ่วลมนะครับผม อากาศเย็นมากเลยนะครับ โอเค ทีมงานเรามาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในตัวอำเภอปางมะผ้าแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปรับหนังสือเดินทางนะครับ หัวเซเว่นใหม่อันนี้เซเว่นเก่า อันนี้เป็นเซเว่นเป็นบิ๊กซีนะครับ อันนี้เป็นปั๊ม อันนี้เป็นตลาดนะครับผมตลาด ชาวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาด เช้าทุกวันพฤหัสนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะ หัวเซเว่นใหม่
ร้านเอ็น gift shop นี่มั้งนี่ร้านเทเทเนี่ย เดี๋ยวร้านเอ็น gift shop มีเซเว่นใหม่หรือสุดาเซเว่นก็ได้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมในตัวอำเภอนะครับหรือว่าตรงนี้วะตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ครับผมกำลังเดินทางไปรับหนังสือกันนะครับผม ไปแล้ว
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากอำเภอปางมะผ้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ถึงบ้านจ้าโป้นะครับผม ที่เป็นขึ้นชื่อเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวห้วยขานะครับ แล้วก็วิวที่สวยงามมากนะครับ นี่เลยเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ นี่เลยครับผมหมู่บ้านจ้าโป้นะครับ นี่ก็จะเห็น ภูเขานะครับ แถวนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวเขานะครับ อาจจะมีหลายชนเผ่าอยู่นะครับ เล็กๆนะครับ ห้อมล้อมไปด้วยหุบเขานะครับ สูงต่ำนะครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ วิวสวยมากนะครับ โอ้ยทาง ทำไมมันมืดจังเลยวะทางนู้น อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านจาโปนะครับ วิวสวยมากนะครับ นี่ด่านแรกนะครับ ถึงด่านทหารแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านทหารด่านแรกนะครับ ถ่ายลงช่อง นี่ของเรา เอา ว้าว นี่นะครับ ทางดอยไตแลงนะครับ ทางไปดอยไตแลงนะครับ ช่วงเดือน 5นะครับ พฤษภานะครับ ทางก็จะดีหน่อยนะครับ ไม่เละนะครับ ดินแข็งนะครับ แล้วก็ไม่เป็นฝุ่นนะครับ โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอยไตแรงนะครับ ตอนนี้ถึง ดอยไตแรงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปติดต่อสถานที่ที่เราจองที่จะตั้งขายของก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นฐานทัพดอยไตแรงนะครับเขตรัฐฉานใต้นะครับผม ครับ บรรยากาศ บ้านเมืองพี่น้องไตนะครับ
มีรถ ฟังเขาให้
รู้สึกก็รถฟังของนั่นเนี่ย
เหรอ
ที่จริงฟังเนื้อเป็นฟังไทยเขาอยู่นี้
เนี่ย
แต่ก่อนเขาเห็นบ้านนั้นรถห้านฟังลึก โอเคนะครับ คืนนี้ก็เป็นค่ำคืนแรกนะครับ ของการมาตั้งขายของที่ดอยตะแลงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายในร้านของเรานะครับ
분신 사바
เนี่ยมีหลังคานะครับ อันนี้ร้านรองเท้า
분 신사바
ไฟก็ใช้ไฟ
置いてください。
รถนะครับ ใช้ตัวแปลงไฟในรถยนต์นะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ไปเสียบไป1ชั่วโมงนะครับ สตาร์ททีนะครับ 20 นาทีนะครับผม เพื่อให้มีการชาร์จไฟในตัวนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับ คืนแรกนะครับยังไม่ใช่คืนวันงานนะครับวันงานจะมีวันที่20 21อันนี้เป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็โล่งเลยนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ อันนู้นจะเป็น ยิงปืนนะครับยิงปืนปาโป่งเด้งดึงสไลเดอร์นะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งอันนี้เครื่องปั่นไฟมีปัญหานะครับผม อันนี้เป็นภายในร้านนะครับ อันนี้คืนแรกนะครับสำหรับการมาขายของนะครับ ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้เครื่องเราใช้ตัวแปลงไฟในรถยนต์นะครับผม วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวประมาณสัก2 ทุ่ม2 ทุ่มหน่อยๆ2 ทุ่มเกือบครึ่งนะครับเราก็จะทำการปิดกันแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับงานจริงๆจะมีวันที่20 21นะครับ2วันนะครับ โอเคนะครับ คืนนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับ คนก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมปะปาย